สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับถ้าเปิดมาเจอช่องครูนัน channel นะครับฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับช่วยฝากกด subscribe กด like กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับไปต่อครับผม action 3นะครับม .3 หน้าที่26นะครับคุณครูก็พยายามที่จะนำมา ถ่ายทอดให้กับนักเรียนนะครับด้วยความาด้วยสุดด้วยเต็มกําลังนะครับแหมพูดไม่ค่อยถูกเพราะคุณครูก็หายใจยังไม่ค่อยคล่องเลยนะครับแหมคัดจมูกอะไรเป็นเดือนแล้วนะครับนะต้องขอไป้ยิงนะครับถ้าเกิดเกิดอ,อาการเช็ดจมูกเช็ดมูกเช็ดจมูกนะครับนะไออะไรต่างๆโอเคไปต่อครับผม read the text ให้อ่านบทความนะครับ and answer แล้วก็ตอบ the question คำถาม บทความเกี่ยวกับนะครับไดโนเสาร์แอดเวนเจอร์พาร์คสวนสนุกนะครับในการประจนภัยกับไดโนเสาร์ที่เมืองนี้นะครับนอร์ทฟอกอิงแลนด์นะครับเขาบอกว่า visit this forest นะครับไปมาเที่ยวที่ป่าแห่งนี้ and see creatures และก็ได้ดูสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ from จาก the earth's p a r t สิ่งที่เคยมีชีวิตอยู่ในอดีตนะครับบนโลกนี้ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ explore นะครับได้สำรวจ the trail the trail the trail นะครับแปลว่าป่านะครับนะในการเดินป่า in the woods นะครับเดินป่า w o o d ก็ป่าป่านะครับ trail trail ก็เดินป่านะครับ and d i s c o v e r แลวก็เป็นการค้นพบไดโนเสาร์ waiting for you ซึ่งไดนโนเสาร์นั้นกำลังคอยพวกท่านอยู่นะครับ เป็นการโฆษณาอย่างนั้น try to find out นะครับให้ลองพยายามมาหาคำตอบดูนะครับ how many T-rex live there ว่าไดโนเสาร์ T-rex มากมายหลายตัวนั้นอาศัยอยู่ที่นั่นได้อย่างไรนะครับ too scary นะครับท่านกลัวไปหรือเปล่านะครับท่านกลัวหรือไม่ don't worry อย่าก,กังวลไปเลยนะครับ kids เด็กๆ can have fun with rabbits เด็กๆสามารถที่จะมามีความสนุกสนานกับกระต่ายกับม้านะครับแอนแค e ฟิ s ซัมเลมส์และก็สามารถให้อาหารลูกแกะหรือแกะนะครับได้ There are so fun a c t i v i t i ละ Activities และมีกิจกรรมที่สนุกสนานมากมาย including race car รวมไปถึงการแข่งรถด้วยก็มีนะครับอก,กอล์ฟคอสนะครับหลักสูตรการเรียนการตีกอล์ฟ And t large p l a แ area และมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับผมนี่คือการโฆษณาหัวข้อแรกหัวข้อ A นะครับไปโฆษณาหัวข้อ B กันนะครับ <c oughs> The Water Park ชื่อเมืองนี้นะครับนะ ที่ประเทศกรีซนะครับ Water Park นะครับก็คือสวนน้ำนะครับใส่สีชมพูดีกว่านะครับนะสีเขียวมองไม่ค่อยเห็นขอไปจริงๆนะครับนะคุณครูคัดจมูกอาจจะพูดฟัดพูดฟัน Want to get wet แล้วใส่กครื่อหมาย question mark นะครับถ้าเกิดคุณคุณต้องการที่จะให้ร่างกายเปียกปอนหรือเปล่านะครับแปลว่าอย่างนั้น go to the largest water park in Europe, u r o p ถ้าคุณต้องการนะครับให้ร่างกายเปียกปอนนะครับหรือต้องการที่จะมาเล่นน้ำนะครับแปลว่าอย่างนั้นคุณก็ไปที่สวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดนะครับในยุโรปนั่นก็คือ Base in f a r i r a k i นะครับเมืองนี้นะครับนะอ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับโรเดสหรืออะไรสักอย่างนะครับนะ base in ก็คือตั้งอยู่ในนะครับนะตั้งอยู่ใน t h e r e are so many waterslide here นี่นะครับตามภาพนะครับ waterslide ก็คือเป็นรางอย่างนี้นะครับนะในการสไลด์ลงมากับน้ำนะครับเขาเรียก w aterslide มีมากมายนะครับไอเล่นที่นี่ the fast c h e m i s a z e นะครับเป็นการลื่นถลหลงมาอย่างรวดเร็วนะครับนะเรียกว่า fast c h e m i s a z e หรือ the exciting black hole นะครับอาจจะเป็นเกมการเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะถ้าแปลก็แปลว่าหลุมดำนะครับที่หน่าตื่นเต้นนะครับ exciting black hole and finally the relaxing นะครับ lazy river และก็สุดท้ายนะครับก็สนุกสนานกับ relaxing lazy river นะครับอาจจะเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ลงไปอา,อาบน้ำกันเล่นนะครับชื่อ relaxing lazy river of course นะครับเป็นที่แน่นอนบ้านนะครับ kids เด็กๆนะครับ have their own area จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองในการเล่นนะครับ and pirate ship, and pirate ship Pir นะครับเรือ,อสลัดโจรสลัดนะครับนะหมาคุณครูรู้สึกว่าจะแปลว่าเรือไม่ใช่ไม่ใช่ private นะครับนะ pirate pirate แปลว่าเรือโจรสลัดนะครับคุณคณรูดูเป็น private ถ้า private นี่ส่วนตัวนะครับ มีเรือโจรสลัดนะครับนะก็คือเรือโจรสลัดปลอมๆนะครับนะให้เด็กได้สนุกกันนะครับน i r พ t e เร i ชิปแปลว่าเรือโจรสลัดคุณครูเห็นเป็นไพร v เวดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับพ i เรดเรือโจรสลัดนะครับกับวัตถุกันแล้วก็มีปืนน้ำนะครับนะให้เล่นกันสนุกสนาน If you get hungry ถ้าเกิดหิวขึ้นมาแล้วก็ there are plenty to eat มีสิ่งให้รับประทานมากมายนะครับ like fast food เช่นอาหารจานด่วนนะครับ cool drink เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ and ice cream มีไอศครีมให้เลือก j o y the fun there มาร่วมสนุกกันที่นั่นเถิดนะครับแปลว่าอย่างนั้นนี่คือคการโฆษณาในาภาพที่สองนี้นะครับ ไปโฆษณาในภาพ4ครับในภาพ4นะครับบอกนะครับก็บอกว่าแอดนิสนีแลนด์นะครับซึ่งนักเรียนส่วนมากมักจะรู้จักกันนะครับเดสนีแลนด์ the fun never e n d fun แปลว่าความสนุกสนานนะครับ never แปลว่าไม่เคย end แปลว่าจบความสนุกสนานไม่ได้สิ้นสุดนะครับมาอยู่ที่นี่ you can walk through คุณสามารถที่จะเดินผ่านไปยัง The adventure นะครับการปรผจญภัย of all your favorite cartoon hero ไปเจอฮีโร่นะครับที่เป็นการ์ตูนที่นักเด็กๆชื่นชอบนั้นมากมายนะครับโอ้ oh, มากมายทั้งหมดเลย First stop นะครับครั้งแรกนั้นคุณต้องไปหยุดที่ Main s t r e e นะครับอาจจะเป็นชื่อของ Disneyland นะครับว่า Main Street USA เพื่อไปดูอะไรครับเ๋ิวไปดู How l I e w a s for Your Grandparent นะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของคุณใช้ชีวิตอย่างไรนะครับนะในเมืองเมนเฟรดยูเอสนะครับนี่สถานีแรกที่จะต้องไปจอด And r i ส h t ดอะด e สนี n ์แล r ด์ไ r เอรแล้วก็ไปนั่งนะครับรถไฟเรนโรดนะครับในเมืองดิสนีย์แลนด์ v e v t u t u r e นะครับไปประจนภัย is the place เป็นสถานที่ท to go ที่ต้องจะต้องไปนะครับเพื่อ ความตื่นเต้นนะครับ excitement แล้วก็ s i t e r country นะครับจึงเป็นชื่อชื่อหนึ่งนะครับเป็นเมือง w a l m i n i special ride มีของให้ขี่ให้นั่งเล่นมากมายนะครับที่พิเศษพิเศษนะครับเรียกว่า special ride but the most famous is แต่นะครับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คือ splash mountain นะครับ splash mountain ใน d ด s นีแลนด์นะครับ f ฟนตาซีแลนด์นะครับก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง w i l l m a k e your dream ถ้าไปเที่ยวที่แฟนตาซีแลนด์แล้วนะครับแฟนซี่แฟนตาซีแลนด์ตัวนี้ครับนะจะทำให้ your dream come true ความฝันของคุณนั้นก็จะกลายมาเป็นจริงเลยนะครับ And you can be the star เปล่าๆคุณก็อาจจะได้เป็นสตตร์อีกด้วยนะครับนี่คือโฆษณาในหัวข้อที่3หัวข้อ4 ทีนี้เรามาตอบคำ,คำถามกันนะครับคำถามก็บอกว่า at which jam park ที่สวนสนุกแห่งไหนนะครับผมคือในสวนสนุก ABC เนี่ย can ยู u ที่คุณสามารถ 1. น,นะครับ play with animals ที่สามารถเล่นกับสัตว์ต่างๆได้นะครับก็คือในโฆษณา A นะครับนะโฆษณา A สามารถเล่นกับสัตว์ต่างๆได้เลย ข้อสองสามารถ eat fast f o o d นะครับได้กินอาหารจานด่วนนะครับรับประทานอาหารจานด่วนได้ก็ในสวนสนุก B นะครับนะ B ข้อสามก็ผม see what life was like many years ago ก็คือไปดูนะครับนะชีวิตของสัตว์ต่างๆซึ่งเคยมีชีวิตอยู่ในอดีตนะครับนะก็ไปดูที่ ภาพ C นะครับภาพ C ในสวนสนุก C นะครับที่เรียนมาเมื่อกี้ข้อ4ครับ Go on famous ride Go on famous ride ก็คือไปนั่งนะครับกับรถหรือว่าไปขี่นะครับของที่ให้ขี่เล่นต่างๆนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมนะครับ famous ก็ในข้อ C เหมือนกันนะครับส่วนข้อ5นะครับ Walk in the woods นะครับไปเดินป่านะครับก็ในข้อ A นะครับนะ ในข้อ a จบนะครับไปต่อครับผมข้อที่2ข้อที่2ก็บอกว่า complete the text ให้ทำเนื้อเรื่องบทความให้สมบูรณ์ with ด้วย the correct word คำศัพท์ที่ถูกต้องเนื้อเรื่องเขาบอกว่า leopards Le l e a g u e r l แหมเป็น leopard โทษทีครับแหมทำมาอ่านผิดใหญ่ผิดโตเลย เลโก้แลนด์นะครับในเลโก้แลนด์นะครับก็คือเมืองที่เขาทำด้วยเลโก้นะครับตามเป็นสถานที่ต้องเที่ยวต่างๆแต่ทำด้วยตัวเลโก้ในแคลิฟอร์เนียนะครับ is a very special theme park เป็นสวนสนุกที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับนะในแคลิฟอร์เนีย you can ride คุณก็สามารถไปขับนะครับ a fire truck ตรงนี้ให้ใส่คาว่า truck นะครับตัว t เขาให้มาแล้วก็ใส่ตัว r ตัว u ตัว c k ลงไปนะครับ ก็คือเป็นเลโก้นะครับนะเป็นรถดับเพลิงนั่นเองไปขับรถดับเพลิงเลโก้ไปฟลายไปบินนะครับกับรูปเครื่องบินก็คือแอร์เพลนนะเออเพลนเฉยๆนะครับ p l a นี่นะครับเพลนหรือเช็คไรก็คือไปนั่งนะครับออนอะรถโรลเลอร์โคสเตอร์นะครับคุณครูเขียนให้เต็มเลยนะตัว R ถึงจะมีอยู่แล้วก็เขียนให้ก็ไปใหม่ตัว C มีอยู่แล้วก็เขียนไปใหม่โรลเลอร์โคสเตอร์นะครับก็คือรถไฟหอนั่นเองตามรูปภาพ SX Pro Village มันมีจะมีหมู่บ้านที่ไปสำรวจนะครับหนาหมู่บ้านที่น่าสำรวจนะครับเข้าไปเที่ยวในสถานที่อย่างนั้นก็ you can see คุณก็จะจะสามารถชมนะครับตัว G มีอยู่แล้วนะครับนะ GIFFE นะครับ Giraffe สามารถดู Giraffe นะครับได้หลายตัวนะครับนะดูอะไรครับดู z e b r a นะครับ z e b r a s นะครับ แล้วก็ดูไลออนนะครับ L I O N S นะครับสิงโตมาลายนะครับ You c a นที่คุณสามารถที่จะดูได้หรือไม่ก็ y ยูแ a นออ s โซซ e model คุณสามารถที่จะดูโมเดลต่างๆนะครับได้มากมาย of l เลน m a มารซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าหรือว่าเป็นสถานที่ที่ต้องเที่ยวที่สําคัญของเมืองต่างๆนะครับโดยการตามเป็นตัว LEGO แล้วก็ลงท้ายว่า don't miss the chance to visit แปลว่าอย่าพลาดโอกาสที่จะไปชมนะครับผมแปลว่าอย่างนั้นจบนะครับไปหัวข้อถัดไปอีกหัวข้อที่3ก็ครับก็บอกว่าให้ฟอร์มก็คือให้ทำรูปแบบนะครับนาวให้เป็นคำนามจากนะครับ from จาก the verb คำกริยา List ซึ่งใน List เอาไว้แล้วใน b e บ o โด้านล่างนี้ แปลเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งก็คือจงทําคํากริยาต่อไปนี้ให้เป็นคํานามนะจะได้เข้าใจง่ายหน่อยนั่นก็คือคํากริยาคําว่า attract นะครับซึ่งแปลว่าดึงดูดตาดึงดูดใจทําให้เป็นคํานามก็จะได้เป็น attraction นะครับก็แปลว่าความดึงดูดตาดึงดูดใจหรือว่าสิ่งที่ทําให้น่าสนใจ create นะครับแปลว่าสร้างก็เป็น creation นะครับแปลว่าการสร้าง impress นะครับแปลว่าประทับใจ ทำให้เป็นคำนามก็ impression นะครับความประทับใจ a er, m a z e นะครับแปลว่าประหลาดมรัศจารย์นะครับทำให้เป็นคำนามก็ amazement นะครับแปลว่าความประหลาดใจ excite นะครับแปลว่าตื่นเต้นทำให้เป็นคำนามนะครับ excitement นะครับความตื่นเต้นความตื้นเต้นความตื่นเต้นนะครับนามาเอก ความตื่นเต้นนะครับนะคอลเลกนะครับเป็นคำกริยาแปลว่ารวบรวมแปลว่าเก็บแล้วสะสมํามให้เป็นคำนามก็คอลเลกชันนะครับแปลว่าการรวบรวมการสะสม <c oughs> ขออภัยครับอกรีนะครับแปลว่าเห็นด้วยนะครับเป็นคำกริยาปเปลี่ยนแป็นคำนามก็อักรีเมนต์ แปลว่าการเห็นด้วยหรือแปลว่าข้อตกลงต่างๆนะครับนะเมื่อเห็นด้วยกันแล้วก็ถือว่าเป็นข้อตกลงนะครับ enjoy นะครับแปลว่าสนุกสนานนะครับก็เป็น enjoyment นะครับเป็นความเพลิดเพลินความสนุกสนานนั่นเองเป็นนั้นว่าจบนะครับหน้าที่26นี้